สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้จะพูดถึง microdose นะครับ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ความรู้และป้องกันการ ใช้อย่างไม่ไม่เข้าใจนะครับ ไม่ได้มีจุดประสงค์ในการสนับสนุนหรือชี้นำให้ใช้สารผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับ microdose ในที่นี้ จะหมายถึง psychedelic microdosing นะครับ หรือการใช้สารเปิดจิตหรือสาร psychedelic ในปริมาณน้อยมากๆนะครับ จนแทบจะไม่รู้สึกผลถึง ไซเคเดลิกทั่วไปนะครับที่ที่อาจจะมีการเห็นแสงสีหรือความรู้สึกมึนหรือว่าเมาอะไรบ้างนะครับ ซึ่ง ในที่นี้เนี่ยจะขอพูดเฉพาะเจาะจงเฉพาะถึงเห็ดวิเศษหรือว่า magic mushroom ซึ่งจริงแล้ว microdosing เนี่ยสามารถใช้กับใช้ใช้กับสาร psychedelic ได้แทบทุกประเภทนะครับ ที่เป็นที่นิยมในซิลิคอนวัลเลย์ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็คืออย่าง แอล เอส ดี เป็นต้นนะครับ ก็คือเพื่อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ให้เกิดแรงบันดาลใจให้มีแรงทำงานอะไรพวกนี้นะครับ แต่สำหรับเห็ดเนี่ยจะพิเศษตรงที่ว่า ขนาด เอฟ ดี เอ หรือว่าองค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยยังออกมาให้การยอมรับว่ามีศักยภาพนะในการรักษาโรคซึมเศร้าได้นะครับ ซึ่งโรคซึมเศร้าเนี่ยเป็นโรคที่องค์การอนามัยโลก บอกว่าเป็นสิ่งที่ทำร้ายมนุษย์นะครับ หรือว่าให้หรือว่าทำให้มนุษย์เนี่ยประสบกับปัญหามากที่สุดในโลกเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ ยิ่งกว่ายิ่งกว่าโรคมะเร็งโรคหัวใจซะอีกนะครับ เพราะฉะนั้นโรคซึมเศร้าเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ที่แม้ว่าทางใดก็ทางหนึ่งนะครับ เราต้องช่วยๆกันดูแลนะครับ ซึ่งเห็ดวิเศษเนี่ยหรือว่า magic mushroom เนี่ยโดสปกติหรือว่าปริมาณการใช้ปกติเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม กรัมแห้งหมายความว่า เห็ดธรรมดาเนี่ยครับเห็ดเห็ดของเขาพอเด็ดขึ้นมามันจะสดๆจะเปียกๆใช่ไหมแล้วก็ไปตากแห้ง ตากแห้งสนิทนะฮะแล้วเอามาชั่งน้ำหนัก ปริมาณการใช้ปกติก็จะประมาณ สองถึงสาม กรัมแห้งนะครับและคราวนี้ microdosing เนี่ยหรือว่าการทานในปริมาณน้อยๆเนี่ยจะแค่ประมาณหนึ่งในสิบของปริมาณปกติเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งก็ประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสาม กรัม หรือว่า สองร้อย ถึง สามร้อย มิลลิกรัม ก็ที่นิยมทำกันก็คือเขาก็จะมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆ หรือมาบดชิ้นเล็กๆ แล้วก็ใส่แคปซูลไว้นะครับ ก็จะใส่ได้ประมาณ สองถึงสามร้อย มิลลิกรัมเป็นต้นนะครับ แล้ว microdose เนี่ยพอเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยจะไม่รู้สึกผลเลยนะครับ ปกติทานเห็นแล้วบางคนอาจจะเห็นสีสันได้ยินเสียง เห็นภาพหลอนบ้าง หรือว่าอาจจะความรู้สึก euphoria รู้สึกเป็นเป็นสุขปิติอะไรพวกนี้คืออาการพวกนั้นจะไม่มีเลยนะครับ จะเหมือนกับว่าเอ๊ะเหรอวันนี้เราทานอะไรเข้าไปด้วยเหรอมันจะแทบไม่รู้สึกว่า เราเราเราได้ใช้สารเปิดจิตอยู่ แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกบ้างนะครับอาจจะรู้สึกเฮ้ยวันนี้มึนๆไว้แสดงว่ามากเกินไปนะครับอันนั้นก็จะเรียกว่า low dose แทนอันนั้นก็จะเป็นอีกจุดประสงค์หนึ่งนะครับ แต่ microdose เนี่ยจะต้องไม่รู้สึกผลของอาการมึนเมาหรือตัวชาหรืออะไรแม้แม้แต่น้อยนะครับ และคราวนี้พอไม่รู้สึกแล้วจะทานไปทำไม ผลที่ได้เนี่ยก็คือจะรู้สึกว่าวันนั้นอารมณ์ดีอย่างไม่มีเหตุผลครับรู้สึกว่าวันนี้ไม่ค่อยโกรธใครนะครับวันนี้ไม่ค่อยหงุดหงิดวันนี้ไม่ค่อยกังวลวันนี้อารมณ์ดีนะอยากจะให้คนนู้นอยากจะให้คนนี้อยากจะคุยกับคนนู้นอยากจะคุยกับคนนี้จะรู้สึกว่าเหมือนกับคิดบวกตลอดนะครับความคิดลบๆที่ที่เคยเป็นเนี่ยก็ ก็จะน้อยลงนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะบอกว่าอ๋อวันนี้ฉันบางทีฉันก็เป็นอย่างนั้นฉันไม่เห็นต้องไม ไมโครโดสก็ได้ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับถ้าเกิดถ้าเกิดคุณเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วคือยินดีด้วยอย่างอย่างยิ่งนะครับที่คุณสามารถเป็นอย่างนั้นได้แต่ว่าสำหรับคนบางกลุ่มแล้วเนี่ย บางทีก็อาจจะเป็นในทางตรงกันข้ามก็ได้เช่นเขาไม่ได้อยากจะคิดบวกเออเขาไม่ได้อยากไม่ได้อยากจะคิดลบนะ แต่ว่าบางทีมันก็ห้ามไม่ได้อยู่มันก็โผล่ขึ้นมาแล้วก็อาจจะเป็นความเศร้าความโศก นึกแบบหงุดหงิดตลอดหรือว่าวิตกกังวลหรือว่าตื่นตระหนกหรือแม้กระทั่งคิดจะทำร้ายตัวเองทำร้ายผู้อื่นนี้เป็นต้นนะครับก็เป็นเป็นอาการเป็นอาการคลาสสิกของโรคซึมเศร้านะครับซึ่งถามว่า ไม่มีใครถามว่า ทำไมเขาไม่คิดบวกคือมันก็ไม่ใช่ว่า สั่งให้คิดแล้วมันจะคิดได้นะครับ เพราะว่าชีววิทยาหรือว่าสภาวะทางสมองเขาเนี่ย ไม่ได้เหมือนคนทั่วไปนะซึ่งจำเป็นที่จะต้องมีตัวช่วยซึ่งการไมโครโดสเห็ดวิเศษเนี่ยก็จะก็จะช่วยตรงนี้ได้ก็คือทำให้เขาอารมณ์ดีขึ้นมองในแง่บวกมากขึ้นโดยที่เขาไม่ต้องพยายามเลยด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วลักษณะการทานเนี่ยก็คือทานเป็นแคปซูลอย่างที่ว่า สองถึงสามร้อย มิลลิกรัมเนี่ย เช่นสมมุติ ทาน ทานวันวันจันทร์ปุ๊บก็จะเว้นสักสองวันเว้นอังคารวันเว้นพุธแล้วก็ไปทานวันพฤหัสอีกทีหนึ่งถ้าทานวันพฤหัสก็เว้นศุกร์เว้นเสาร์แล้วไปทานวันจันทร์เอ่อวันอาทิตย์อีกทีหนึ่งนะครับสาเหตุที่ต้องเว้นเพราะว่าถ้าทานติดกันเนี่ยมันจะมีอาการของการดื้อยาก็คือวันต่อไปเนี่ยมันจะเริ่มไม่ค่อยได้ผลแล้ววันต่อไปก็จะน้อยลงน้อยลงทำให้คุณต้องเพิ่มปริมาณการใช้ซึ่งมันไม่ได้มีความจำเป็นนะครับนะการไมโครโดสพอเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยแม้ว่าเราจะไม่ไม่มีความรู้สึก แบบแบบเราใช้สารเปิดจิตทั่วๆไปเนี่ยแต่ว่าผลของความคิดบวกอารมณ์ดีเนี่ยมันยังคงค้างอยู่นะวันแรกก็ก็จะมากกว่าทุกวันแล้วก็จะค่อยๆน้อยลงแต่มันก็ยังมีวันที่สามน้อยลงไปแต่ก็ยังมีนะแล้วพอวันที่สี่ เราทานปุ๊บมันมันก็จะขยับขึ้นมาแล้วก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็จะช่วยได้นะครับทำให้คนคนนั้นเนี่ยใช้ชีวิตง่ายขึ้นนะครับไม่ได้จมปลักอยู่กับอาการซึมเศร้าอย่างที่ไม่มีใครอยากเป็นหรอกนะ แล้วคราวนี้เนี่ย ถามว่า มันจะกลายเป็นอาการเสพติดไหมนะครับ ว่ากลายเป็นว่าคุณต้องใช้อยู่ประจำเหรอซึ่งเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยถ้าคนที่เป็นซึมเศร้าแล้วไปหาจิตแพทย์เขาก็สั่งยาให้อยู่แล้วนะครับยาต้านซึมเศร้าหรือว่า anti depressant ที่เขาต้องทานทุกวันด้วยนะทุกวันด้วยนะครับซึ่งมันหนักกว่าไมโครโดสด้วยแล้วนั่นก็คือสารเคมีไม่ใช่สมุนไพรธรรมชาติที่ที่ที่มาจากที่มาจากดินที่มาจากกองอึวัวอึอึควายซึ่งเป็นของธรรมชาติอยู่แล้วนะ แล้ว ผมเคยคุยกับคนที่ใช้ยาต้านซึมเศร้าเนี่ยเขาไม่กล้าหยุดแม้กระทั่งวันเดียวด้วยซ้ำไปเพราะเขากลัวว่าวันไหนที่เขาหยุดเนี่ยเขาจะดิ่ง ก็คือสภาวะทางจิตใจเขาจะแบบจะลงไปคิดลบและอาจจะทำร้ายตัวเองหรือทำร้ายผู้อื่นหรืออะไรก็แล้วแต่เขาจะกลัวตรงนั้นมากเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นว่ายาต้านซึมเศร้าพวกนั้นเป็นยาเสพติดถูกกฎหมายที่หมอเป็นคนสั่งซึ่งผมว่ามันมันไม่ make sense นะมันยิ่งมันยิ่งเป็นการทำให้เสพติดโดยที่โดยที่เขาเขากลัวที่จะออกจากตรงนั้นแล้ว microdose เนี่ยก็สามารถช่วยตรงนั้นได้นะครับคือคุณจะบอกว่าโอเคเอา microdose มาแทนที่ยาอุตสาหกรรมนะ อย่างแรกคือมันเป็นสมุนไพรนะแล้วอย่างที่สองอพอเป็นเป็นสมุนไพรเนี่ยร่างกายคนเราเนี่ยจะจะ เรียกว่า สามารถที่จะดีลกับเขาได้ได้ง่ายกว่าที่จะ process ทำความเข้าใจกับสารเคมีที่จะมาจากธรรมชาติมาจากธรรมชาติได้ง่ายกว่า สารเคมีที่สังเคราะห์ขึ้นมานะ แล้ว ประการที่สองก็คือคุณไม่ต้องทานทุกวันอย่างที่บอกก็คือวันนี้ทานเว้นสองวันแล้วก็ไปทานแล้วก็เว้นอีกสองวันแล้วก็ไปทานนะ แล้วอย่างที่สามคือเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยถ้าถ้าถ้าเกิดถ้าเกิด เมืองไทยคือเมืองไทยกับกับเห็ดโดยเฉพาะเห็ดวิเศษมันเป็นของธรรมชาติที่แบบเขาขึ้นของเขาเองอยู่แล้วนะ เอาเอาเข้าจริงก็คือมันก็เป็นการประหยัดด้วยคือถ้าถ้าเกิดสามารถที่จะที่จะปลูกเองได้นะถ้าในอนาคตเกิดถูกกฎหมายขึ้นขึ้นมาเป็นต้น โอเคแล้วก็ <coughs> แล้วคราวนี้จะบอกว่าโอเคคุณเปลี่ยนจากติดยาต้านเศร้าเป็นติด microdosing แทนเนี่ยมันจะมันมันจะไปดีกว่าตรงไหนนะครับ อย่างแรกก็คือ ที่ต้องการจะเน้นก็คือการใช้สารไซคาเดลิกอะไรก็แต่ก็ก็แล้วแต่นะครับสารต้านเศร้าเนี่ยคุณควรจะต้องทำคู่กับกิจกรรมเจริญสติไปด้วยนะกิจกรรมเจริญสติประเภทนี้ ก็คือ อะไรก็ได้นะครับที่ทำให้คุณอยู่กับปัจจุบันครับแล้วก็ มีสมาธิกับมันนะแล้วก็สามารถที่จะมองเห็นความก้าวหน้าในการปฏิบัติได้ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิเป็นโยคะเป็นไทชีหรือว่าอะไรก็ได้นะครับคุณเล่นกีฬาก็ได้คุณตีเทนนิสก็ได้นะเพราะว่ากีฬาพวกนี้มันก็ทำให้เราต้องโฟกัสอยู่กับปัจจุบันจริงๆนะ ก็เป็นกิจกรรม mindfulness นะ ทำไมต้องทำคู่กันเพราะเวลาคุณใช้ microdose เห็ดเป็นต้นเนี่ย ผมยกตัวอย่างว่าสมมติว่ากิจกรรม mindfulness ของคุณเป็นตีเทนนิสแล้วกันนะหรือว่าตีแบดก็ได้อะไรก็ได้นะ ที่ต้องใช้ความ อยู่กับปัจจุบันจริงๆคุณเห็นว่าลูกบอลมาปุ๊บเนี่ยคุณต้องตีแบบนี้นะขึ้นมาปุ๊บ จะต้องตัดความคิดไปแล้วต้องใช้ความรู้สึกนะเพราะนั้นจะจะเป็นสิ่งที่ต้องต้องต้องใช้ความรู้สึกใช้เป็นความเป็นปัจจุบันว่าคุณพลาดแม้แต่เสี้ยววินาทีหนึ่งลูกบอลก็ไปคนละทิศคนละทางใช่ไหมครับ คือถ้าเกิดวันไหนคุณใช้ microdosing เห็ดเนี่ยนอกจากคุณคิดบวกคิดบวกปุ๊บเนี่ยคุณจะอารมณ์ดีนะ อย่างแรกคือคุณจะเล่นสบายขึ้นคุณจะรู้สึกไม่เครียดตีผิดตีพลาดคุณก็จะไม่ไม่ไม่ไปเครียดกับมันจะไม่โกรธตัวเองจะไม่อะไรทั้งสิ้นหรือไม่ก็คู่ต่อสู้หรือว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่เล่นด้วยกันนะเพื่อนที่เล่นด้วยกันเขาเกิดแบบมีอาการงี่เง่าอะไรขึ้นมาเราก็จะไม่ค่อยโกรธอะไรเขานะคือก็จะชิลสบายพอสบายปุ๊บเนี่ยอะไรมันก็จะง่ายไปหมดพอมันง่ายไปหมดเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เราเล่นได้ดีเว้ยวันนี้เราเราเล่นดีมันก็จะมีกำลังใจพอมีกำลังใจปุ๊บเนี่ยกำลังใจเนี่ยมันก็จะไปเสริมให้วันต่อไปเราก็เล่นได้ดีขึ้นอีกเราก็เล่นได้ดีขึ้นขึ้นอีกอันนี้หมายถึงการทำสมาธิด้วยนะจากเดิมเราอาจจะเคยนั่งได้สัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะรู้สึกว่าโอ้ไม่ไหวแล้วจิตมันวุ่นวายเหลือเกินฟุ้งซ่านเหลือเกินพอ microdosing เห็ดปุ๊บเนี่ยเฮ้ยนั่งครึ่งชั่วโมงนี่นิ่งมากเฮ้ยนั่งชั่วโมงนึงได้ได้ได้นิ่งมากวันต่อไปกูจะนั่งได้ดีขึ้นเพราะว่ามันมีกำลังใจตรงนี้ที่เพิ่มขึ้นมานะ แล้วพอขยับขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย กิจกรรมเจริญสติเหล่านั้นเนี่ยก็จะค่อยๆเข้ามาแทนที่การ microdosing เห็ดเพราะว่ากิจกรรมพวกนี้ก็จะทำให้ คุณเป็นคนคิดบวกขึ้นมาโดยอัตโนมัติอยู่แล้วเมื่อจิตอยู่ในสภาวะที่ว่างแล้วก็มีความปิตินะ ไปเรื่อยๆเนี่ย จนความสามารถในในในกิจกรรมเจริญสติของคุณเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคุณก็จะรู้ว่าอ๋อคุณไม่จำเป็นต้องใช้ microdosing เห็ดอีกต่อไปแล้วก็ได้นะเพราะฉะนั้นกิจกรรมตรงนี้ก็จะมามาแทนที่การ microdose เห็ดอยู่ดี นะ ซึ่งก็จะเป็นคล้ายเปรียบเสมือนกับเหมือนเปรียบเสมือนกับเด็กหัดขี่จักรยานเป็นต้นนะ เด็กเด็กหัดขี่จักรยานเนี่ยแรกๆเขาก็อาจจะกลัวว่ามีแค่สองล้อเองเขาจะอยู่ดูได้ยังไงนะ เขาเลยต้องต้องมีล้อล้อช่วยอยู่ด้านข้างนะฮะล้อช่วยเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยพยุงเขานะ ให้เขามีความมั่นใจมากขึ้น ว่าอ๋อจริงๆเขาก็ขี่ได้เหมือนกันจนวันหนึ่งเขาไม่จำเป็นต้องใช้ล้อช่วยนะอีกต่อไปก็เหลือแต่ก็เหลือแต่จักรยานสองสองล้อซึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแหละการที่คุณมีล้อช่วยอยู่บนจักรยานแต่ถ้าคุณไม่หัดขี่ มันก็ไม่ไปไหนคุณก็ขี่จักรยานไม่เป็นอยู่ดี ใช่ไหมครับ การหัดขี่มันก็คือการปฏิบัติกิจกรรมเจริญสติตรงนี้แหละนะพอคุณได้หัดขี่ปุ๊บแล้วมีแรกๆคุณมีมีตัวช่วยเป็นการเพิ่มความมั่นใจรู้สึกว่าเอ้ยฉันทำได้นี่หว่าฉันขี่แล้วอีกหน่อยคุณก็ไม่ต้องใช้ล้อช่วยแล้วคุณก็สามารถขี่ได้ตัวเองและชีวิตคุณก็ดำเนินได้โดยโดยที่คุณ โดยที่คุณสามารถที่จะคิดบวกได้ด้วยตัวเองโดยการโดยความช่วยเหลือของของของกิจกรรมเจริญสติเหล่านี้ขึ้นมาแทนนะครับ แล้ว วิธีการวิธีการทานก็คือแนะนำให้ทานตอนเช้านะครับ แนะนำว่าควรจะเริ่มจากหลังอาหารเช้าเป็นต้นนะครับเพราะว่าร่างกายจะค่อยๆดูดดูดซึมไปพร้อมๆกับอาหารนะครับแล้วก็สังเกตสังเกตภายในสังเกตความรู้สึกตัวตัวเองในระหว่างวันว่าเออเป็นเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เว้นอย่างอย่างที่ว่าก็คือเช่นทานวันจันทร์ปุ๊บเว้นสองวันนะครับเราไปทานอีกทีวันพฤหัสเว้นอีกสองวันทานอีกทีวันวันอาทิตย์เป็นต้นนะไปเรื่อยๆนะครับ แล้วการไมโครโดส เห็ดวิเศษเนี่ยยังมีข้อดีอีกหลายอย่างก็คือถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุติว่า คุณ คุณ มีแผนว่าจะจะเข้าพิธีอายาวัสกาเป็นต้นเนี่ยแต่ว่าคุณยังทายานทานทานยาต้านซึมเศร้าหรือว่า anti depressant อุตสาหกรรมอยู่โดยเฉพาะยากลุ่มประเภท เอส เอส อาร์ ไอ เนี่ยอาจจะเป็นข้อห้ามเด็ดขาดเลยนะครับที่คุณจะต้องหยุดยา เอส เอส อาร์ ไอ ก่อนอย่างน้อยหนึ่งเดือนถึงจะ ร่างกายถึงจะเคลียร์พอที่จะเข้าพิธีอายาวัสกาได้ถ้าไม่งั้นอาจจะอาจจะเกิดผล ผลถึงชีวิตได้นะครับ เป็นสิ่งที่อันตรายมากนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะต้องหยุดหยุดยาต้านซึมเศร้าก่อนเป็นเวลาหนึ่งเดือนกว่าจะเข้าพิธีอายาวัสกาได้แต่ว่าหลายคนเนี่ย บอกว่าเขาทำไม่ได้หรอกนะเพราะว่าแค่หยุดวันเดียวเขายังยากเลยเขายังกลัวว่าเขาเขาเขาจะดิ่งเลยนะเพราะฉะนั้นจะภาษาอะไรกับหยุดหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนแต่ว่าการนำ microdose เห็ดเข้ามาเนี่ย ก็จะเป็นการเข้าไปแทนที่ตรงนี้ได้คุณก็อาจจะเริ่ม microdose เห็ดก่อนปุ๊บ แล้วก็ค่อยๆลดยาต้านเศร้าอุตสาหกรรมลง เพราะว่าความรู้สึกคุณจะดีขึ้นมาเองโดยธรรมชาตินะมันคือมันคือยาต้านเศร้าธรรมชาตินั่นแหละจริงๆนะคุณคุณเอาธรรมชาติเข้าไปแทนที่นะแล้วก็ค่อยๆลดตัวอุตสาหกรรมลงจนคุณสามารถที่จะหยุดหยุด อ่า antidepressant ตรงนั้นได้แล้วก็ใช้แต่ microdose ไปสักสักระยะหนึ่งพอรู้สึกว่าพอรู้สึกว่านิ่งแล้วเนี่ยก่อนเข้าพิธีสัก สองสาม วันนะคุณก็หยุดคุณก็ค่อยหยุด microdose แล้วก็มาเข้าพิธีไอวาสกาได้นะครับซึ่งหลังจาก microdose ไปเนี่ย คุณก็มี option อย่างที่บอกก็คือมันช่วยแทนยาต้านต้านซึมเศร้านะแล้วก็ สามารถที่จะเลือกเข้าพิธีไอวาสกาก็ได้หรือว่าจะเป็น high dose mushroom ก็ได้ก็คือประมาณห้ากรัมแห้งแต่ว่าต้องอยู่ภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญนะครับอย่างที่มหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินกับ Imperial College London ได้ทำการศึกษากับผู้ป่วยซึมเศร้าซึ่งผลออกมาดีมากนะครับดีมากนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือผู้ป่วยนั้นจะต้องมีการปรับสภาพจิตใจ ให้อยู่ในเชิงบวกขึ้นมานิดหนึ่งก่อนเพราะถ้าเกิดเขาลบมากๆดิ่งมากๆนะครับแล้วก็มาเจอเห็ด high dose เนี่ยมันจะไปขยายที่อยู่ในจิตเขา ก็มีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะทำให้เกิด อาการวิตกจริตโดยที่โดยไม่จำเป็นนะฮะเพราะฉะนั้นการ microdose เห็ดสักระยะหนึ่งก่อนเดือนหนึ่งสองเดือนแล้วรู้สึกว่าดีปุ๊บแล้วค่อยมาบำบัดด้วยด้วยด้วย เห็ดวิเศษโดสสูงเป็นต้นหรือว่าเขาจะเลือกที่ microdose เห็ดไปเรื่อยๆก็ได้หรือว่า microdose เห็ดปุ๊บฝึกกิจกรรมเจริญสติควบคู่กันไปด้วยอีกหน่อยเขาคงจะรู้ว่าอ๋อกิจกรรมพวกนี้สามารถที่จะทำให้จิตใจเขาดีขึ้นได้นั่งสมาธิจนจิตใจนิ่งคิดบวกได้เองนะคุณก็ไม่ต้องใช้ microdose ก็ได้เพราะฉะนั้นจะเป็นสะพานที่ smooth นะครับ smooth คุณมีโรคประจำตัวอะไรพวกนี้คือแทบไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่า ผลทางร่างกายเนี่ยน้อยมากนะครับแต่จะให้ให้ผลดีทางทางทางจิตใจ ก็ถือว่าเป็นเป็นสะพานที่ค่อนข้างจะ soft ค่อนข้างจะ gentle ค่อนข้างจะค่อยเป็นค่อยไปที่ที่ทำให้ ชีวิตหลายๆคนดีขึ้นได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่าโรคซึมเศร้าอย่างอย่างที่บอกก็คือ ตอนนี้ยิ่งในสภาวะ ลำบากลำบากทางเชิงเศรษฐกิจของหลายๆคนด้วยเนี่ยสภาวะซึมเศร้าเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นเรามีอะไรที่ช่วยกันได้นะครับก็ก็ช่วยๆกันแล้วไมโครโดส เห็ดวิเศษเนี่ยก็เป็นก็เป็นทางหนึ่งที่ที่ที่ช่วยได้นะครับแล้วก็หลายหลายคนใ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 นหลายประเทศทั่วโลกนะครับก็ให้ความสนใจกันอยู่ ครับ ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับก็เขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันสำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณมากครับ